สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ ทุกท่านวันที่ 14 มิถุนายน 2567 นะคะ ทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้อง สำหรับนะคะแนวทางนี้ใจจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการ สูตรวิ่งลูดนะคะทุกคนแต่ละรอบเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้ก็คือ ใจหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายและสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกัน บางวันก็เข้าเยอะ บางวันก็เข้าน้อย บางวันก็หลุดก็มีนะคะ ทุกท่านไม่ได้เข้าทุกวันเด้อค่ะพี่น้องขาเรามาดูนะคะไปดูวันที่ 13 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดว่า FC จะตามต่อหรือไม่แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะคะ คนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะพี่น้อง มาดูนะคะสำหรับวันที่ 13 ใจให้เด่นรอบเช้า 5 และ 4 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 นะคะ รอบเช้ามา 7 4 6 7 1 ค่ะทุกท่าน เด่นมา 4 เข้าคู่ตัวเด่นนะคะ 4 6 6 4 พี่น้องค่ะ ก็ถือว่ามาอยู่เนาะพี่น้องแต่รอบบ่ายหลุดมิดจัดเลยพี่น้อง รอบบ่ายใจให้เด่น 6 และ 5 มา8 2 9 2 2 นะคะ ทุกคนรอบบ่ายหลุดนะคะ รอบวันนี้เลขเด่นประจำวัน 5 กับ 0 หลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนสำหรับหุ้นนิเคอิ VIP นะคะ วันพฤหัสเนาะพี่น้อง เอาไปต่อรุ่นต่อค่ะพี่น้องวันที่ 14 นะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ทุกคนถ้าใครชอบใจก็ขอคนละ1กดไลค์นะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ใจด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันที่ 14 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เลข 4 และเลข 3 มาดูความน่าจะเป็นนะคะ 4 2 4 1 4 6 4 7 4 3 4 0 3 นะคะ 3 2 3 1 3 6 3 7 38 32 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1ค่ะ พี่น้องใจจับ32 2เทียนะคะทุกคน30นะคะทุกท่านขอโทษขออภัยนะคะ2นะคะ24 23 21 26 28 27 1นะคะ1 14 13 11 16 18 19นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะ43 21ค่ะ42 41 43 3ค่ะ32 31 2กับ1รอบบ่าย24 23 21 14 13นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านขาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันแล้วจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมนะคะเหลือรอบละ4คู่วันนี้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันน่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่ประมาณรอบละคู่นะคะทุกท่านมาดูนะคะเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลข6และเลข1นะคะเบิ้ลประจำวันคือ66กับ11นะคะทุกท่าน6กับ1นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนแล้วจะเฉียวไปใส่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่4และ3เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น46 41นะคะติดคู่ตัวเด่น4114นะคะ3ค่ะ36 31นะคะติดคู่ตัวเด่น31 13 2กับ1รอบบ่ายและ6กับ1เด่นประจำวันเป็น26 21นะคะทุกท่านติดคู่ตัวเด่น2112 1ค่ะ16 11ติดเลขเบิ้ลประจำวัน เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน เป็นจังใดเนาะมีคู่ใดมักบ่จ้า มักก็ตามได้เด้อพี่น้องบ่มักก็ผ่านคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องสถิติมีเข้าไม่หลุดจ้า สำหรับนะคะ FC ท่านไหนที่ชอบคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นก็แล้วแต่ FC จะชอบนะคะ ชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้แล้วนะคะบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดเหมือนกันกับคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่ 14 มิถุนายน 2567 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนโชคโชคมันๆสุขหูทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ